ครับวันนี้เราอยู่ที่ปตทสีคิ้วเขตสิบสองนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เราพามาดูงานนะครับ วันนี้ปูหญ้าแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการตัดเส้นสนามครับเรามาดูกันครับฮะนี่ฮะ ฮะเมื่อเราใช้เครื่องมือนะครับในการตัดเส้นเสร็จนะครับเราก็ต้องให้ให้ให้ทีมงานน้องๆนะครับมาเก็บรายละเอียดนะครับอ่าเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ฮะเก็บรายละเอียดอ่า เก็บรายละเอียดตัดขอบเก็บนะครับเสร็จแล้วก็วางจอยด้วยนะครับอ่าวางจอย นี่ครับ อ่า ครับผม อ่าทีมงานนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับเป็นถุงเม็ดยางนะครับ เวลาเราติดกาวเราจะต้องวางทับนะครับอ่า มันมีหน้าที่คือเม็ดยางเอามาโรยนะครับแต่ถุงเม็ดยางมีหน้าที่ในการกดทับกาวนะครับรอยต่อของเส้นนะครับฮะ ครับผมรอยต่อของเส้น มาดูเส้นวงกลมกันครับ อ่านี่นะครับนี่ช่างแซมนะครับช่างแซมกำลังเล็มเส้นวงกลมอยู่นะครับ อ่านี่ครับ อ่า อ่าเล็มเส้นวงกลมนะครับเราตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาจัดการเล็มนะครับค่อยๆเล็มไปนะครับ ฮะ หญ้าตัวนี้เป็นหญ้าอ่า ตัวใหม่ตัวเขาเรียกว่าเป็น monofilament ใบเล็กนะครับผมอ่าใบเล็ก นะครับรูปตัว วี นะครับ ครับผม อ่าฝีเข็มนะครับฝีเข็มตัวสามทับแปดนะครับตัวแถวทอสามทับแปด นะครับหนึ่งหมื่นสองพัน ดีเทคนะครับปูเรียบร้อยแล้วเราปูแนวยาวนะครับเพื่อรอยต่อน้อย ถ้าเป็นตัวนี้เป็นสี bicolor นะครับ bicolor นะครับเป็นสีผสมสองสีในกอเดียวกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง สองสีนะครับจะเห็นว่าเนี่ยในกอหนึ่งจะมีสองสีนะครับอ่าเห็นไหมครับ นะครับจะมีสีเขียวอ่อนกับสีเขียว เขียวเข้มนะครับ อ่าเนี่ยฮะสองสีในกอเดียวกันเขาเรียก bicolor นะครับ ฮะก็สีจะเสมือนหญ้าจริงมากที่สุดนะครับตัวนี้ ครับ ฮะเรามาดูเส้นขาวนะครับบางคนสนใจ บางคนยังยังงงว่า เส้นสนามตียังไง นี่ฮะเขาทอมาเป็นสีนะครับ อ่าทอเป็นสีขาวเลย นะครับนี่ อ่า จริงๆผู้ผลิตก็พยายามออกแบบให้มีรอยต่อน้อยที่สุดนะครับ คือเส้นขาวก็จะทอมาเลยในเรื่อง safety area นะครับส่วนเส้นบางตัวที่เรามีในเรื่องของกรอบเขตโทษเส้นวงกลมเราต้องตัดเองนะครับเครื่องเครื่องทอในปัจจุบันยังไม่สามารถที่จะทอออกมาแล้วเป็นเส้นวงกลมแล้วต่อแบบจิ๊กซอว์ได้นะครับยังไม่สามารถทำขนาดนั้นก็ยังต้องมีทำการตัดแต่ง นะครับแล้วต่อต่อด้วยกาวนะครับผม ฮะ ครับตัวนี้ฮะ มาดูวัสดุตัว ตัวจอยเทปนะครับเดี๋ยวจอยเทปมีตัวไหนบ้าง อ่าเดี๋ยวให้ดูครับจอยเทปรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราไปดูจอยเทปกันครับจอยเทปเป็นอย่างนี้ฮะ อ่ะอันนี้คือจอยเทปนะครับ อ่าจอยเทป ตัวนี้นะครับมีความกว้างสามสิบเซนนะครับตัวนี้สามสิบ อ่ะก็ จะลอกออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลอกให้ดู อ่าเป็นแผ่นนี้ฮะฉีกไม่ขาดนะครับฉีกไม่ขาด ฉีกไงก็ไม่ขาดนะครับสังเกตนะครับจอยเทปนี่ฮะต้องต้องลองฉีกดูด้วย ไม่ขาดนะครับนี่ฮะนี่คือคุณสมบัติของจอยเทปนะครับ คือใช้แรงดึงไม่ขาดนะครับมันจะเหนียวนะครับ อ่าเอามาทำรอยต่อนะครับแปะกาวคือระหว่างรอยต่อที่เราต้องต้องตัดเส้นนะครับเราต้องวางจอยเทป แล้วก็ลงกาวนะครับครับ อ่า อ่าอาจารย์นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้ก็ยังวาง วางเป็น วางอยู่นะครับเนี่ยอัฒจันทร์พร้อมหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับคนที่อยากได้แนวนี้ก็ดูไว้นะครับ ฮะว่า อ่าเวลาอัฒจันทร์แล้วตั้งหลังคาก็ประมาณนี้อันนี้แบบมาตรฐานเลยนะครับมาตรฐานสนามกีฬาเลยนะครับ อ่า อ่า รอบด้าน นะครับตอนนี้คนทีมงานก็พยายามตัดแต่งอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวลงเส้นขาว แล้วก็ลงกาวอีกทีนึงนะครับไอ้ลงกาวแล้วก็ลงเส้นขาวอีกทีนึงนะครับ ฮะ ลองดูครับใกล้เสร็จสมบูรณ์เต็มทีครับผม อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ มีใครต้องการดูข้อมูลอะไรบ้างก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ อ่าทิ้งคำถามไว้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีงานเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของงานปรับแต่งพื้นพื้นที่ด้วย นะครับก็คือปรับดิน ปรับระดับนะครับอ่า ให้ได้นะครับเนี่ยก็จะมีงานปรับดินตรงนี้ด้วยนะครับผม ปรับแต่งเพื่อทำลานจอดรถนะครับ อ่าก็จะมี ดินปรับแบบนี้นะครับอ่านะครับ ปรับแต่งนะครับ นี่นะครับ อ่าตอนนี้อ่ามาดูขั้นตอนนะครับอ่าตรงนี้ดูต่อเลยครับ อันนี้เขาเริ่มวางเส้นขาวนะครับวางจอยเสร็จแล้วก็เริ่มเริ่มวางเส้นขาวแล้วก็ทดสอบระยะห่างระหว่างเส้นขาว กับตัวหญ้าที่เราตัดนะครับว่า มีระยะห่างไหมวางได้ไหมหญ้าเทียมเนี่ยเวลาปู เวลาปูเนี่ยมันย่นมันย่นอ่า เวลาปูเนี่ย รอยต่อห้ามเกยกันนะครับ เกยกันไม่ได้เลยเกยกันก็คืออนาคตเนี่ยมัน จะทำให้กาวหลุดได้ฉะนั้นเนี่ยรอยต่อรอยต่อในแต่ละคู่เนี่ยมันต้องชิดสนิทกันหรือว่าห่างกันประมาณไม่เกินหนึ่งเซนนะครับ อ่ารอยต่ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับรอยต่อ อ่ารอยต่อลักษณะนี้นะครับเนี่ยฮะรอยต่อหญ้านะครับเนี่ยถ้าใครดูนะครับ อ่าเนี่ยห่างประมาณนี้นะครับโอเคนะครับหรือห่างได้ได้อีกทีนึงก็มันไม่เกินเซนนะครับอันนี้ก็ถือว่าห่างมากแล้ว อันนี้ฮะเราอยู่อยู่ประมาณนี้กำลังดีครึ่งเซนนะครับ นะถ้าวางตัวนี้ไปเนี่ยก็จะพอดีกันนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่าข้างนี้ก็จะ ประมาณนี้เหมือนกันนะเราขยับมาให้อยู่ตรงกลางนี่ประมาณนี้ ข้างนี้ก็ประมาณนี้ฮะเนี่ยฮะ นี่ฮะ ไม่ห้ามเกยไม่ขาดนะครับเกยไม่ได้เลยนะครับ เกยนี่หมายถึงว่ากาวจะหลุดนะครับหญ้าจะโผล่นะครับ ถ้าติดตั้งไประยะหนึ่งแล้วโดนฝนโดนอะไรเนี่ยมีโอกาสเสียหายสูงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหญ้าเทียมจะเทคนิคต่างๆเนี่ยต้องนำมาใช้แล้วก็ทุกคนต้องรู้นะครับเพราะจะมีรายละเอียดในเรื่องของการ การทำเยอะมากถ้าเราปล่อยผ่านไปเนี่ยปัญหาในระยะยาวจะเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาระยะยาวก็คือกาวหลุด รอยต่อเพเยออะไรพวกนี้จะมีปัญหาแน่นอนฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดต้องเก็บให้ครบนะครับ <coughs> จะมีหลักการอยู่นะครับงานเทคนิคทั้งนั้นนะครับงานหญ้าเทียม เนี่ยการตรวจสอบของเจ้าของสนามสามารถมาดูรอยต่อได้ถ้าเกยกันเนี่ยไม่ได้เลยต้องตัดออก นะครับนะนี่กรอบนะครับกรอบเขตโทษ นะครับขนาดสนามที่นี่ก็คือยี่สิบสองคูณสี่สิบสองนะครับ ฮะเส้นขาวก็มาเป็นม้วนนะครับแล้วตัดเป็นตัดตัดเป็นเส้นอย่างนี้นะครับฮะ เส้นขาวไม่ได้มีการเอาลงสีหรือว่าอะไรนะครับทดทอมาเป็นสีของเขาเลยนะครับ ย้อมมาเลย ฮะ วันนี้ตัดเส้นเสร็จก็สามารถดำเนินการลงทรายได้เลยนะครับ อ่ะ พอไหม อ่าฮะ ดูกันนะครับอ่าเรามาดูกันนะฮะใกล้แล้วนะครับใกล้เสร็จแล้ว ทีมงานก็ไล่กันฮะเร่งกันครับเพราะว่า งานก็งวดที่ใกล้จะส่งงานเต็มทีครับก็ต้องเร่งงานกันครับช่วงนี้ ครับผม อ่า อ่าฮะ สำหรับผู้ที่สนใจสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ผมสามารถให้คำปรึกษาได้นะครับว่า สนามจะต้องทำยังไงบ้างนะครับทำรูปแบบไหนบ้างนะครับยิ่งมีโครงหลังคาเนี่ยโทรมาได้เลยครับ จะได้ให้คำปรึกษาเพราะรายละเอียดเยอะมากนะครับ การทำสนามบอลเอง มีรายละเอียดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เสาจะตั้งแบบไหนตอหม้อจะโผล่ขึ้นมาขนาดไหนสังเกตตอหม้อกับหญ้าเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้สังเกต ไม่ย้อนแสงเนาะตอหม้อกับหญ้าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฮะ อันนี้หลักการสำคัญนะฮะ ต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตัวหญ้าจะอยู่อ่าระดับเดียว กับตอหม้อเลยนะครับเพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับจะไม่ให้อ่าตอหม้อสูงขึ้นมานะครับแล้วหญ้าต่ำกว่าอันเนี้ยอันนี้คือไม่ปลอดภัย นะครับแต่อันนี้คือปลอดภัยละคือหญ้าอยู่ในระดับระดับนี้ระดับเดียวกับตอหม้อ อ่ะ อันนี้ฮะ ยิ่งมีหลังคาเนี่ยต้องต้องมีรายละเอียดพวกนี้เข้ามานะครับนี่อันนี้คานก็เหมือนกันเห็นไหมฮะใบหญ้าจะจะสูงกว่าคาน สูงกว่าคาน นะฮะสูงกว่าคานนิดนึงประมาณเซนหนึ่งนะครับ อ่าสังเกตเลยนะครับสังเกตนะฮะ สูงกว่าคานประมาณเซนหนึ่ง ต้องประมาณนี้นะครับไม่นั้นถ้าเราเอาตัวคานพวกนี้สูงกว่าเมื่อไหร่เนี่ย ความ ความอันตรายมันจะมีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้มนะครับ ล้มอ่าหัวกระแทกบ้างอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหากัน นะครับเรื่องความปลอดภัย ฉะนั้นทำสนามบอลเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะ นะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆเยอะฉะนั้น งั้นเนี่ยใครที่สนใจทำปรึกษาผมได้เลยนะครับ <coughs> โอเค ก็
ตอนเปิดไฟ
ได้ ได้ครับ
ตอนเปิดไฟ
อ่าเดี๋ยวเย็นนี้นะครับเดี๋ยวจะเราจะมีไลฟ์สดตอนเปิดไฟนะครับว่า ไฟสนามบอลนะครับ จะติดตั้งอย่างไรนะครับให้ให้มี uniformity ของแสงนะครับให้สม่ำเสมอนะครับการ aiming โคมไฟก็คือการปรับแต่งโคมไฟปรับแต่งอย่างไรนะครับไม่ให้ glare ไม่ให้ glare ก็คือแสงเข้าตานะครับ ฮะเดี๋ยวเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับฮะ ครับผม ฮะวันนี้ก็ ก็ ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับก็มีอะไรก็โทรสอบถามเข้ามาหรือทิ้งข้อความไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคำถามนะครับครับขอบคุณมากนะครับ ครับ
เดี๋ยวจะเอาไอ้ชุดนี้ลงผมจะเดี๋ยวจะที่ไลฟ์ผม